ป่าดอกกระเจียวครับ นี่ป่าสงวน ป่าหาเห็ดครับ ป่าหาเห็ด ป่านี้ป่าสงวน อนุรักษ์ต้นไม้ พืชผัก ทุกอย่างครับ ในป่าดอกกระเจียว สวยงามจังเลย ยังไม่ออกดอกครับ มีแค่บางต้น สวยนะครับ นี่ครับดอกเขา สวยมากเลย ป่ากระเจียว กระเจียวแดงครับ มันจะมีป่ากระเจียวเขียว เอากระเจียวขาวด้วย แถบนี้จะเป็นดอกกระเจียวแดง เห็ดไม่น่าจะเกิดเลย น่าจะออกดีไม่ออกเห็ด ฝนไม่ตก ดอกกระเจียวบานแล้ว ป่าดอกกระเจียวบ่อนได้เที่ยวละเจ้า ซึมเศร้าอยู่ผู้เดียว เด็ดดอกกระเจียวเดียวหาใครเป็นคู่ ป่านนี้ชมพู่อยู่ไสน้อ อยู่ไสน้อ เอ สวยมากๆ สวยมากเลยครับ สวยมากๆ เดี๋ยวจะอัปเดตตอนมันออกดอกให้ดูอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ มีติ้วแดงด้วย นี่ครับ ติ้ว ติ้วแดงครับ ติ้วแดง อันนี้เขาเรียกตุ้มผง ต้นตุ้มผง ที่เขานิยมปลูกกันนะ มีผลไม้ด้วยนะครับ มาดู อันนี้คือต้นมะขามป้อมครับ มะขามป้อม อยู่ในป่าครับ เยอะนะครับ มะขามป้อม ป่ากว้างครับ กว้าง ป่าดอกกระเจียว เวลามันออกดอกสวยครับตัวนี้ ป่าทั้งป่ามีต้นเดียว นะครับ มะขามป้อมก็มีเยอะ เห็ดไม่ออกเลยเห็ดวันนี้ หาเห็ดไม่ได้สักกระดอก ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อยู่ในช่องยูทูบ จั๊กจั่นเขียว official กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ ช่องจั๊กจั่นเขียว official ป่าดอกกระเจียว กว่าจะเห็นนะครับ ต้องไปดูที่จังหวัดอื่นนู่น ชัยภูมิหรืออะไร ป่าดอกกระเจียวเขา นี่กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ เขื่อนลำปาวครับ บ้านหนองสอ ไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม